GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ แล้วก็วันตอนนี้ ครับอยู่ในงานของ Audi RS Driving Experience นะครับ ซึ่งจะเป็นรถตระกูลของ RS นะครับที่ เป็นที่ขึ้นชื่อลือชาของทาง Audi นะครับ จะมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด สิบสาม คันนะครับ ให้เราได้ บทขยี้กันครับใน track ของปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ แต่ว่า เราจะด้วยลงเวลาอะไรเงี้ยเราอาจจะขับได้ไม่ครบนะครับ เขาก็เลยมีการ จับฉลากนะครับ ผมก็ได้ ขับตัว อาร์ เอส โฟร์ นะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าตัว อาร์ เอส โฟร์ เนี่ยจะขับสนุกขนาดไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศโดยรวมนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างครับ มีแต่ละ station หรือยังไงหรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้อยู่ข้างๆนี่ นี่คือรถที่เขานำมาให้เราได้ อ่า experience กันนะครับ ว่ารถแต่ละรุ่นที่มีความแตกต่างกันหลากหลายเนี่ยแล้วก็ด้วย station เหมือนกันนะครับ มีการ set track เหมือนเหมือนกันเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ติดตามวันนี้รับรองว่าได้ยินทั้งเสียงท่อเสียงยางมาแน่นอนครับ
อ่ะ เดี๋ยวสองรอบเนี่ยผมผมจะปรับ
อ่าโอเค
ปรับโหมดให้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ใน Dynamic ใช่ไหมครับ ผมจะปรับไปที่
อือฮึ
Comfort นะครับให้รถมันยกสูงขึ้นเลเวลหนึ่ง step หนึ่ง
อือฮึ ครับ
นะครับ มันจะสบายขึ้นทุกอย่างมันจะเบา
อืม อ่ามันจะโยนกว่า
อ่าอาจจะรู้สึกได้นิดหน่อย
อ่าฮะ
ช่วงจังหวะที่เป็น slalom หรือว่าช่วงเปลี่ยนเลนเยอะๆ
ครับ
นะครับ หรือว่าจังหวะเดินคันเร่งแรงๆเนี่ยอาจจะมีแบบว่าหน้าเชิดมากกว่าหน่อย นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยังก็ยังมั่นใจอยู่
อือฮึ
นะครับ แต่ที่สัมผัสได้ตั้งแต่ได้เลยคือตอนนี้พวงมาลัยเบา สบายเลย นะครับ แต่บางคนอาจจะบอกว่าแหมพอเป็นโหมดนี้ปั๊บพอขับเร็วๆแล้วมันหวิวไปหน่อย
อืม
ก็แน่นอนเพราะมันคือโหมด comfort มันดีไซน์มาเพื่อให้ขับสบายถูกไหมฮะอ่า
อืม
แต่ว่าต่อให้อยู่ในโหมด comfort แต่เวลาเร่งมันก็มันแล้ว
อือฮึ
นะครับ เดี๋ยวคงจะได้เห็นนะครับ <coughs> ตอนนี้ข้างหน้าเราเป็น ไอ สี่ ผมชอบเสียง ไอ สี่
ไม่เสียงมันนะ
มันดีนะ
V V V อันนี้ วี หก
ใช่ครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราสัญญาณธงเขียว นะครับพร้อมนะครับ
ครับ
ไปครับ นี่ หน้ามันจะเชิดๆหน่อยๆอ่า
อืมอ่าอะไรเห็นมันรู้สึกว่าการหน้ามันจะเชิดอืม
ปั๊บมาถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม
โอ้คุณ
ก่อนก่อนจะเบรก
อันนี้ถ้าถ้าเราไปสุดทางจริงๆมันจะได้ไหม
สุดทางจริงต้องมี หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก
โอ้
แน่นอนครับ
แน่นอน
แต่ว่าตอนนี้จะต้องมาเบรกหนักมาก ถ้าเกิดว่าเราเรามาสุดๆ
อือฮึ
ใช่ไหมครับอ่านี้ลองลองเข้าแบบสบายๆดูก่อน นะครับ
โอ้
ตามชื่อโหมดคือโหมด Comfort นะครับ โหมด Comfort เขาก็แปลว่าสบายก็เข้าแบบสบายๆนิดนึงนะครับเนี่ยการตอบสนองมันจะมีความเขาเรียกมีความความ
สบาย
delay นิดนึง ซึ่งตรงตรงตรงประเด็นเลย เขาให้มันสบาย
ค่อยมันแต่ว่ายังยังสนุก
อ่า ใช่ครับ
ได้อยู่
แล้วเดี๋ยวพอพอรอบที่สองนะครับผมจะปรับให้ดูอีกทีเป็นเป็น
อือฮึ
dynamic อันนั้นนะมันจะกระชับละ มันจะฉับไวกว่านี้แล้ว นะครับ
อืม
คือพูดง่ายๆว่าพอปรับโหมดปั๊บเนี่ยผมจะขับให้มันตรงตรงโจทย์ก่อน
ครับ อืมอ่าเอออันนี้
นะครับอ่าพร้อมนะครับ อ่า
ไม่ใช่ว่ามาถึงแบบโห
อ่ามาถึงโหดเลยไม่ใช่
โคตรเลย
นะครับอันเนี้ยผมเริ่มที่ความเร็วประมาณเจ็ดสิบ เนี่ยแล้วขยับพวงมาลัยแค่นี้มันก็ไปได้จบที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก
อู้
อ่า อ่านี่ธงสีเขียวนะครับผมไปต่อเลยนะครับเอาที่หกสิบกลางๆก็พอหกสิบพอดีพอดี
ครับ
นะครับ drop ลงมาเหลือห้าสิบนิดๆเนี่ยฮะลองสัมผัสได้ว่ามันยังนั่งสบายอยู่นะครับ
นะ ใช่
ในตัวรถเนี่ยเขาเรียกอะไรมันจะมีอาการดันนิดๆดันออกหน่อยๆแต่ว่ายังคุมง่าย อ่า
อือหือ
พวงมาลัยไม่ถึงกับคมมากเพราะแน่นอนอย่างที่บอกใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ครับ
มันต้องมันต้องยังสบายอยู่นะครับ
อืม
อ่า แล้วเดี๋ยวค่อยไปที่
อืม
Move Test อันนี้จะได้เห็น นะครับ Move Test ผมจะใส่เข้าไปด้วยความเร็วสูงหน่อยนะครับแล้วยกคันเร่งแล้วหักหักปกติเลยนะครับหักพวงมาลัยปกติ
อืม
โอเคพร้อมนะครับ
ครับ
ไม่แน่ใจความเร็วเท่าไหร่ปั๊บจังหวะยก แปดสิบเก้า
โอ้โห
นะครับอ่าแล้วก็เลี้ยวเข้าไปเฉยๆเลย
อือฮึ
นะครับแล้วเดี๋ยวลองลองเทียบรอบสองดู นะครับรอบสองเราจะขยับไปเป็นเป็นโหมดสปอร์ตก็คือ dynamic ละ
อ่าฮะ โอ้มัน comfort จริงๆ แต่ว่ามันมันจะไม่ได้ดึงเหมือนตัวตัว
ใช่ไหมฮะสบาย
Quattro ที่เป็นปกติเพราะ
อ่าไม่เหมือนไม่เหมือนครับ
อันนั้นมันจะดึงวูบ
ดึงคนละแบบ
ดึงคนละแบบ
ดึงคนละอันนี้ดึงสุภาพนะครับเราจะปรับมาที่ dynamic ใช่ไหมครับแล้วก็
อือฮึ
เนี่ยฮะมันจะเตี้ยลงหน่อยเตี้ยลงหนึ่ง หนึ่ง step
โอ้โหแต่ว่าอันนี้ไม่มีไม่มีโหมด
หนึ่งเลเวล
อาร์ เอส
ไม่มีครับไม่มีนะครับจะเป็นโหมดแค่เป็น
ไม่มีโหมด อาร์ เอสอือฮึ
เอส หนึ่ง
เอส หนึ่ง
นะครับ S อ่ะ เอส หนึ่ง นี่คือโหมดโหมดโหมดสปอร์ตอยู่ในเกียร์หนึ่ง
อ่าฮะเกียร์หนึ่ง
อันนี้เขาแจ้งตำแหน่งเกียร์ไว้ นะครับพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
อ่าไปครับ
โอ้
นี่ฮะ พอโหมดสปอร์ตเห็นไหมร้องร้องอู้เลยนะ
โห โอ้โห
<laughs> ถึงกับร้องเลยทีเดียว นะครับ
โอ้
ร้อยสามสิบห้านะครับ
ร้อยสามสิบห้า
อ่า ขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าการตอบสนองสนุกขึ้น
สนุกขึ้น
อ่าขับสนุกขึ้นเลยนะครับลองฟังเสียงดู
อืม
นะครับเนี่ยผมลองเข้าไปในโค้งนี้ speed สูงขึ้น เนี่ยครับตัวรถมันจะนิ่มนับขึ้นหน่อยพวงมาลัยเนี่ยตึงมือขึ้นชัดเจน
อ่าฮะ
นะครับตรงนี้แทบไม่ต้องเบรกนะครับแค่ชะลอลงมานิดนึงแต่เบรกทีเดียวตอนท้าย
นี่อย่างนั้นนะคุณผู้ชม
คุมง่ายขึ้นเยอะ
ดูพวงมาลัยนะแทบไม่ต้องแต่งเลย
ใช่ครับ อ่ะทีนี้ดู slalom ตรงนี้จะชัดเจน
อ่าฮะ นี่ให้ดู
นะครับอ่ะพร้อมนะครับ
ครับ
ไหลครับ
โอ้โห
เดี๋ยวผมคาไปที่แปดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบอ่าจบที่เก้าสิบห้า ในสลาลอม
มัน มันมันเกาะมาก
<laughs>
เราเราเรานั่งเราเราผมว่าเวลาตอนถ้าถ้าเป็น station อย่างเงี้ยเวลาตอนนั่งผมจะมึนหัว
ครับ อ่า
อ่าแต่เนี้ยรู้สึกว่าไม่อะ
ใช่ไหมฮะมันยังมันยังโอเคอยู่
มันยังโอเค
ใช่ไหมฮะ เนี่ยตรงนี้หลังจากจบ slalom มาตรงนี้ผมก็ไม่จำเป็นต้องต้องอะไรเยอะแยะแล้วนะครับเพราะที่จริงมันมันมันพิสูจตัวเองได้ที่ slalom อยู่แล้ว ในรถคันนี้
ม
ใช่ไหมครับ
แล้วถ้าถ้าถ้าให้อาจารย์อันแบบโอ้ขับเหมือน aggressive ทำแต่งแต่งทำตกแต่งพวงมาลัยตลอดเวลาให้มันดูแรงก็ทำได้ทั้งๆที่จริงๆรถมันไม่ต้อง
ทำได้ครับ ทำได้ครับ คือจะเรียกว่าขับให้ขับให้ดูมี action ได้ไหมได้สบายนะครับ แต่ถ้าขับให้ดูขับให้มัน
อืม
smooth อย่างเงี้ยยากกว่า
อืม นะผมว่าอย่างเงี้ยขับยากกว่า
ยากกว่า อ่ะ ลองดูอันสุดท้าย Mousse Test นะครับรอบเมื่อกี้
Mousse test อาใช่เดี๋ยวก่อนนะอ่าในส่วนของ
ตั้ง่
mousse test เนี่ยเราเราจะต้องการเห็นอะไรจากรถครับ
ครับ เอ่ออาการของตัวรถเวลาที่เวลาที่จะต้องเปลี่ยนเลนฉุกเฉินโดยที่ไม่มีไม่มีระบบเอ่อ quattro ช่วย
อ่า
คือยกคันเร่งเลย
ครับ
นะครับ กดเข้าไปให้เต็มที่แล้วกระชากหนีแล้วก็กระชากกลับมาสองที
ซึ่ง
ขวาทีซ้ายที
ซึ่งแตกต่างกับ slalom
แตกต่างครับใน slalom มีมีคันเร่งช่วย ใช้ระบบ quattro ช่วย
อ๋อ นี่นะ
นะครับ ลองดูนะครับน่าไปครับ
ครับผม อืม
ความเร็วเท่าไหร่ไม่รู้ละ
จุกทุกดอก โอ้
โอเค ก็ยังก็ยังเกือบเกือบเก้าสิบอยู่ดี
นะ
นะครับ
รถมันไม่ได้ ผมนั่งนั่งแล้วไม่รู้สึกว่ารถมันจะก้าวร้าวหรือรถมันจะอะไรมากเลย
ใช่ นี่แหละครับ อันนี้คืออาการที่ต้องบอกว่าระบบพวก อี เอส พี นะครับที่เขาเซตมาให้นะครับ ที่เขาเผื่อมาให้อย่างนี้ดีกว่านะครับ ในกรณีที่รถมันเริ่มที่จริงมันมันกำลังจะหลุดแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าระบบทุกอย่าง
ฮะแต่ผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้สึกเลยว่า
อ่ะแล้วมันเนียนไง เออนี่ฮะ
โอ้
คือเมื่อกี้ไม่ใช่ว่าผมเนียน
อ่าฮะ
รถอะเนียน
คือรถรถจะฉลาดกว่าเราอยู่
แน่นอน
แน่นอน
<laughs> ครับผมมันมันเป็นมันเป็นท่าแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครมาลองขับแล้วทะลึ่งอย่าปิดอย่าปิดระบบ traction หรือว่า
เปิดไว้ดีกว่า
ระดับอาจารย์ยังบอกว่า
เปิดไว้ดีกว่า จริงๆต้องบอกว่าเปิดไว้นะครับขับสนุกกว่า
อ่า ครับ
เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสามารถ คือเราขับแล้วไม่เครียด
อ่าอ่า
เมื่อไหร่ก็ตามที่ปิดระบบหมด ถามว่าสนุกไหม
อ่า
ถามว่าคุณทำอย่างนั้นได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงหรือเปล่า ทำไม่ได้หรอก ทำได้แป๊บๆ แต่ถ้าอย่างเงี้ยขับได้ทั้งวัน
อืม ครับ โอ้
อ่า
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อคิดนะครับสำหรับคนที่จะมาลองที่
นึกออกใช่ไหมฮะ ครับผม
station อย่างนี้นะครับ
ครับ
ใครอยากจะเจอแบบผมนะเรียก request อาจารย์อั๋นเลยดีกว่า
โอเคโอเค
ครับขอบคุณครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ท่านผู้ชมบอกให้ครับอันนี้เป็นพิเศษผมไม่นั่งอ่ะนี่มาอีกแล้วครับพ่อบ้านนินจา แล้วตอนนี้ผมอยู่กับ ที ที อาร์ เอส ครับ โอ้โห
อ่า
โอ้โห นี่อันนี้ถือว่าเป็นรถที่
จี๊ดจ๊าดเลยแหละ
จี๊ดจ๊าด
จี๊ดจ๊าดเลย อันนี้ต้องบอกว่าตัวขายเขา
ขายเลยอันนี้
ตัวขาย ตัวขายมา
ทีที
มาแต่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 ละแต่เท่าไหร่นะเขาเรียกอะไร แต่แต่นานละ อ่า ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองให้เข้าไปกันแล้วกันเนาะ
ครับ อันนี้ เขาเรียกว่าเป็นรอบ hot lap นะครับ
อ่า จะเรียกว่าอย่างไรก็ได้ครับ ก็พาเขาเรียกว่าพาพานั่งสนุกสนุก
นั่งสนุกสนุก
นะครับ
ด้วย station วันนี้ทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ station ครับ
ทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรานับรวมเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เอารวมความต่อเนื่องตีเท่าว่าสี่ station
สี่ station
นะครับ แต่ว่ามันวิ่งต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งนะครับ เป็น slalom นะครับเป็น
อือฮึ
handling test แล้วก็ mousse test
อ่า
อ่า
งั้นเดี๋ยวตัวตัวอันแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของอัตราเร่งเนี่ย
อัตราเร่งก่อน
เรา เราเพื่อเพื่อหาอะไรของของรถ
เอ่อหนึ่งคือเรื่องของการตอบสนองคันเร่ง
อ่าฮะ
นะครับแน่นอนคำว่าอัตราเร่งเนี่ยเราอยากจะรู้แหละว่าเวลาออกไฟแดงอ่ะ
อือฮึ
นะครับเวลาจะกระชากแข่งกับเพื่อนๆเขาเนี่ย
อือฮึ
ไหวไหมแค่ไหนนะครับมีทำความเร็วได้ขนาดไหน
อืม ครับ
นะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่าถ้าจะดูอัตราเร่งเฉยๆก็คือวิ่งลอยๆอยู่บนถนน
อืม
กดที่ความเร็วร้อยกว่าขึ้นไปเท่าไหร่นั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือศูนย์ถึงร้อยนะครับแต่ว่า
อืม
station ที่เราเซตไว้ให้เนี่ย
อ่าฮะ
มันเกินร้อยแหละเพราะว่ารถมันเป็น อาร์ เอส
อืมอืม
นะครับแต่ว่าเวลาเกินร้อยไปเนี่ยมัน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 ขนาดไหนเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูไอ้ driver อ่ะปรับเป็น dynamic ไว้เลยดีกว่านะครับไม่ต้องดู
อืม
comfort ด้วยนะคันนี้
แล้วคันนี้มีโหมด T R S
อ่าใช่ครับเดี๋ยวนะคันนี้คันนี้อ่ะมีฮะมีมีอันนี้มันเป็นตอนนี้เป็นไอ้นี่อยู่เป็นเอ่อ Comfort Auto Dynamic อ่ะตอนนี้เอาเอาเป็น Dynamic เลยดีกว่านะครับ
ออโต้ เป็นอันอ่าเดี๋ยวมี อืม
เดี๋ยวเรารอให้ให้ทางนู้นเขาเก็บรถเรียบร้อยก่อน
แล้วก็ในส่วนของที่เป็นโค้งด้านหลัง
ครับ
อ่ามันก็จะดูคือหลักๆเนี่ยทั้งหมดทั้งหมดจะเราจะเน้นที่ดูช่วงล่างเป็นหลักการควบคุมของ quattro
ใช่ครับดูความง่ายในการขับด้วย
อืม
นะครับคือรถอย่างที่ผมบอกก็คือรถรถที่รถที่มัน friendly รถที่มันขับง่ายเนี่ยแน่นอนว่าอ่าเวลาขับแล้วสนุกคุณก็จะอยากขับทุกวัน
อืม <laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
อันนี้จริงครับ
ดีขนาดไหนซื้อรถมาแล้วคันหนึ่งคือบางคันเนี่ยซื้อมาโอเคเจ๋งก็จริงแต่ว่าขับทุกวันไม่ไหวเพราะเหนื่อย
อืม
เหนื่อยมันมันมันเครียดขับแล้วมันแรงไปหน่อยขับแล้วมันควบคุมยากแบบนั้นเป็นผมผมก็ผมก็ลาก่อนไม่เอาเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับก็ต้องเป็นรถที่เนี่ยควบคุมง่ายนะครับขับใช้ใช้งานจริงได้ทุกวันประมาณนี้
อืม อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ฮะ
เอ่อถ้าเป็น station ในการทดลองในสนามไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนเนี่ย
ครับ
ท่านั่งสำคัญมากแค่ไหนครับ
ถูกต้องครับสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดเลยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในท่านั่งที่ไม่ค่อยถูกต้องเนี่ย
อืม อ่า
เวลาจะเบรกเต็มที่เบรกไม่ได้เวลาจะเลี้ยวมือไม้พันกันมือมือไปชนนู่นชนนี่อย่างนั้นใช้ไม่ได้
อืม ซึ่งซึ่งถ้าปะถ้าคุณอยู่บนถนนเนี่ยคุณจะขับแบบพี่วินดีเซลสบายๆนั่นแล้วแต่แต่ถ้าเป็นใน
สบายสบายอ่า ใช่ครับ
station เนี่ยอย่างน้อยคุณต้องกระชับไว้
ถูกต้อง
อ่าโอ้ยผมอยากมาแล้วครับ
อ่าโอเค พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมไปเลยดีกว่า
อืมอืมโอ้นี่ยิ่งกว่า hot lap เลยครับไม่ใช่จุดเบรกนะครับท่านผู้ชม
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ร้อยเจ็ดครับตอนที่เริ่มเบรกเนี่ยร้อยเจ็ดสิบ
พระเจ้า โอ้โหนี่ถือเป็นรอบพิเศษ
อันนี้ผมใช้
อืม
Paddle Shift ด้วย
เดี๋ยวนะผมไม่สังเกตที่พวงมาลัยด้วยนะอาจารย์อั๋นแทบไม่แก้อาการรถเลยนะครับ
ไม่ต้องแก้อะไรครับอันนี้ไปสบายๆ
สลาลมอาจารย์อั๋นไม่เครียดซะหน่อยเหรอครับ
อ่า
โอ้โหนี่ quattro มัน
นี่ครับพอพอโต้มา
นี่ทามิยาป่ะครับ
จังหวะที่มาทำงานปั๊บเนี่ยพอเดินคันเร่งปั๊บมันช่วยทันที
ถามว่าถ้าเป็นคนนั่งเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าระบบมันจะช่วยเมื่อไหร่
ใช
โอ้โห
่
ให้ดูอาจารย์โอ้โห โอ้ test ครับ โอ้ วู้ อื้อหือ
นี่แหละครับจบแล้ว <laughs> รอบพิเศษ
Very good
<laughs>
มัน ผมว่า track นี้มันก็สนุกกว่าเออสนุกอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนไม่เหมือนกับที่เอ่อสนามช้าง
อ่า ใช่
สนามช้างมันเน้นความเร็วซะเยอะ
อันเนี้ยเน้นเรื่องของการการความคล่องตัว
อืม อ่า
นะครับ แล้วก็ตัวรถที่มันตอบสนองกับคนขับทันที
เออเออใช่ใช่ใช่
นะครับ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าความเร็วจริงๆไม่ได้สูงมากแต่ว่ามีการเปลี่ยนทิศทางตลอดเวลา
อ่าฮะ อื
อ่ามีการเบรก
ม
มีการเลี้ยว มีการเร่งตลอด
อืม
อันนี้คือเมื่อกี้คือขับในลักษณะที่ต่อเนื่องไปเลยนะแต่ว่าจริงๆปั๊บเนี่ยเราปกติเราจะเราจะเป็นการหยุด
ครับ อ่า ใช่
หยุดแล้วไปใหม่ หยุดแล้วไปใหม่ ก็จะเห็นแบบหนึ่งแต่ถ้าขับแบบเมื่อกี้ก็จะเห็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
อ่า
อืมโหนี่ต้องขอบคุณทั้ง Audi ด้วยนะครับที่โหที่จัด แบบนี้มาให้แล้วก็ที่สำคัญครับ
ครับผม
คุณจานอ่านมาครับ
ขอบคุณครับ
อ่า โห
ส่งกันลงตรงนี้ก่อน
very good ขอบคุณครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็เป็นไงบ้างครับ กับบรรยากาศที่เราเรานำมาให้ดูกันนะครับว่ารถแต่รุ่นที่ทาง Audi มีตั้งแต่ตั้งแต่คันนู้นยันสุดนู่นเลยนะครับ แล้วก็บอกเลยครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ประทับใจในการขับเคลื่อนระบบสี่ล้อแล้วก็ความแรงของตัว Audi นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ อยากเป็นลูกค้า Audi นะครับ ติดต่อที่ Audi เลยครับว่า เอ่ออยากมีประสบการณ์แบบนี้แล้วก็เรื่องรถนี้ แล้วก็นี่เป็นอีกคันหนึ่งครับที่หลายๆคนอยากลองมากครับ นั่นคือตัว Audi ที ที นะครับ แต่บอกก่อนนะ ตอนนี้ instructor ไม่อยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปมันก่อนแล้วกันครับ ก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน อย่าบอก instructor นะครับว่าผมเอาคันนี้ไปซิ่งแล้ว สวัสดีครับ
โกไลค์ไปที่ชอบ